นี่ค่ะได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะแกะเลยเราจะไม่ไว้ถึงเช้านะคะ ครั้งนี้เราจะถอดออกมาเลย แล้วเดี๋ยวเราจะทาครีมบำรุงค่ะ นี่ค่ะใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทาครีมบำรุงนะคะ อันนี้เป็นครีมที่ได้มาจากร้านที่เราไปทำหน้ามาครั้งก่อนนะคะ จะเป็นครีมแบบนี้ข้างในนะคะ เป็นของเวียดนาม ผลิตมาจากเวียดนามเลยนะคะ เดี๋ยวเอาช้อนก่อน นี่ค่ะมันจะมีช้อนให้ตักนะคะ เราก็จะตักมาเนาะ เขาบอกว่าให้ใช้ทีละนิดนะคะ เพราะว่าถ้าใช้เยอะเดี๋ยวมันจะเป็นเยอะไปไม่ติดเขาบอก นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ แล้วก็เกลี่ยเลยค่ะ มันจะช่วยทำให้ผิวหน้าเรียบเนียนนะคะ แล้วก็รอยรูขุมขนจะหายไปนะคะ น่าจะเรียบเนียนมากขึ้น ทาให้ทั่วหน้านะคะ ทีละนิดทีละนิด เขาบอก มันจะใช้ได้ประมาณ 2 เดือน เขาบอกมา มันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยใสกระจ่างนะคะ อันนี้เราทาใต้ตาไปแล้วนะ ก่อนที่เราจะลงตัว <coughs> ไอ้เจ้าตัวมาร์กหน้านะคะ เขาบอกว่าทาแค่นี้ก็เข้านอนได้เลย แต่พี่จะใช้ตัว Cicaplast ไปด้วยนะคะบีเพราะว่ามันจะเชื่อมความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าด้วย เนี่ยค่ะ มันก็ยังเป็นรอยอยู่นะคะ ใช้นิดหนึ่งทำแบบนี้ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ เก็บไว้ได้ 2 เดือน เขาบอก ก็คือเก็บไว้เลย เดี๋ยวเราจะเน้นตรงนี้ เพราะตรงนี้เป็นรอยแดง แล้วก็ปิดฝานะคะ มันจะมีตัวครีมกันแดดด้วยนะคะ เจ้าของเขาน่ารักมากเลย เขาให้ฟรีมาอันนี้ 99 เหรียญ แพงมากเลย ยังไม่เคยซื้อครีมแพงขนาดนี้ คือตัวอื่นมันก็ซื้อนะ ไม่ใช่ไม่ซื้อ แต่เราก็จะใช้ตัวนี้เข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยมากๆเลยนะคะสำหรับผิวแพ้ผิวอักเสบ เพราะว่าเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ เราจะโปะเลยนะคะ เพราะว่าเรามั่นใจของลาโรส ด้วย มันจะมีเป็นแบบตัวมีครีมกันแดดด้วยเดี๋ยวจะสั่งมาใหม่เพิ่มอีกอันหนึ่งนะคะ นะคะ พี่ทามาพี่ก็ว่าหน้าพี่ก็ชุ่มชื้นดีนะ หน้าดีขึ้น แต่มันก็มีน้ำเนาะ ก็คือสามารถที่จะทาโบะเป็นมาร์กแล้วก็นอนได้นะคะ อันนี้เป็นกระปุกเล็ก เป็นหลอดเล็กนะคะ พี่อยากทา เนี่ย ทามา 3-4 วันนะคะ หน้ามันชุ่มชื้นมากเวลาตื่นมาเนี่ยตอนเช้า พี่ทาตัวนี้ด้วย แล้วพี่ก็มีของตัว Skintific นะคะ นี่ค่ะตัวนี้ อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาขึ้นชื่อมากๆนะคะ เป็นตัวที่ช่วยปรับผิวหน้าได้อย่างดีเลย แล้วก็จะมีตัว Skintific ด้วยนะคะ จริงๆคือทางร้านเขาบอกให้ใช้แค่ตัวของเขา แต่เราอะอยากเพิ่มความชุ่มชื้น นี่หอมมากนะคะ นี่ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นตัวช่วยที่ทำให้หน้าเราอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็เน้นการบำรุงจริงๆ ตอนนี้ก็เริ่มมาดูแลผิวหน้าจริงๆจังๆ แบบใช้ตัวนั้นมั่งใช้ตัวนี้มั่งนะคะ แต่ก็เริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มเจอของที่มันเริ่มบำรุงแล้วก็ช่วยเราจริงๆนะคะ เนี่ยมันจะเป็นน้ำเลยนะ ตัวเนี้ยมันช่วยเพิ่มน้ำให้จริงๆ คือพี่ก็จะใช้บางวันก็ไม่ใช้นะ บางวันก่อนหน้านั้น 2-3 วันก็ใช้เฉพาะตัวครีมที่ร้านให้มานะคะ แต่พอว่าลองใช้ด้วยกันนะ มันก็เห็นผลตอนเช้านะ นี่คือเราโบ๊ะไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นรอยอะไรเงี้ย เพราะว่าพอเราโบ๊ะเสร็จตอนเช้าตื่นมาหน้ามันก็จะอิ่มน้ำ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเราดีขึ้น มันก็จะซึมเข้าไปในหน้าของเราเลยนะคะ นี่เห็นไหม สะท้อนแสงอยู่ทั้งหมดเลย มันก็จะออกขาวๆหน่อยเนาะ โบะไปเลยค่ะ เพราะว่าหน้าของเราบางครั้ง <coughs> เราอยู่ในร่มเราก็เจอฝุ่นนะ ฝุ่นควัน ฝุ่นในบ้านละอองเงี้ยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือตัวบำรุงที่ใช้ คือเนี่ยตอนนี้ที่ใช้อยู่เนี่ยมีตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้เป็นบำรุงจริง แล้วก็ของ Advance นะคะ อันนี้เป็นของฝรั่งเศส นี่ก็ฝรั่งเศสเนาะ อันนี้เนี่ยเป็นของแบรนด์ของเขาเนี่ยจริงๆคือโรงงานอยู่ที่ไชน่านะคะ แต่ว่าเจ้าของรู้สึกว่าน่าจะอยู่ฟิลิปปินส์นะคะ เป็นแบรนด์ที่ทำออกมา แล้วก็ลองใช้แล้วก็ดีนะคะ ตัวนี้เป็นตัว 5X นะคะ เป็นครีมไม้นะคะ แล้วก็บำรุงสำหรับผิวหน้าที่อ่อนแรงอ่อนล้าแล้วก็เสีย เพราะมันแบรี่เลยนะคะ moisturizer moisture gel นะคะ มีไฮยา มี centella แล้วก็มีคอลลาเจน marine นะคะ ปลา แล้วก็เป็นคอลลาเจนที่มันจะช่วยด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้มันผิวชุ่มชื้น เนี่ยค่ะ ที่ทามา ตัวนี้ก็คือจะเป็นที่บำรุงเลยนะคะ ตอนนี้จะยังไม่ใช้เซรั่มนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังบำรุงผิวหน้าให้มันไม่มีรอยรูขุมขน แล้วก็รอยแดงพวกนี้ให้มันหายไป แล้วก็รอยสิว เป็นสิวนะคะ นี่สิวประจำเดือน เนี่ยค่ะ แต่ถ้าตอนเช้าก็ใช้ตัวนี้ แล้วก็ใช้เป็นตัวครีมกันแดดนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นครีมกันแดดที่ได้มานะคะ เจ้าของเขาน่ารักมากๆเลย ให้ฟรี อันนี้ 99 อันนี้ให้ฟรี ใช้ดีก็จะได้สั่งต่อ แต่ว่าเราก็โอเค ตอนนี้เราก็ใช้การบำรุงนะคะ บำรุงผิวหน้าของเราที่มีอยู่ทั้งหมด เพราะว่าเราอายุมากขึ้น พี่ก็อายุมากขึ้นเนาะ พี่ก็ต้องดูแล เพราะว่าปกติเนี่ย ของพี่หน้ามันจะแห้ง มันจะเป็นเหมือน T-zone แต่ว่าเวลาพี่ใช้ครีมที่มันมีน้ำมันเนี่ย มันก็จะมีความมัน แต่มันก็ไม่ได้มันแบบ มันน่าเกลียด แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเวลาเราบำรุงหน้าเนาะ พี่ก็เป็นคนไม่เก่งเรื่องบำรุงอะไรเงี้ย แต่พี่ก็มาลองใช้ตัวนี้อ่ะก่อนหน้านี้คือสื่อสั่งตัวนี้มาใช้ ก่อนหน้านี้ใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้แล้วก็มาได้ตัวนี้ เดี๋ยวจะสั่งตัวนี้ที่มันเป็นมีครีมกันแดดด้วยนะคะ จะได้แบบใช้ทีเดียวด้วยกันก็คือมีตัวนี้ค่ะ แล้วก็ผสมครีมกันแดดนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็พอมาได้ตัวนี้เพิ่มอีกก็จะยิ่งดีเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็บำรุง เพราะปกติพี่ก็ใช้ครีมกันแดดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนเนาะก็เนี่ยค่ะ เราก็เริ่มกลับมาดูแลนะคะ ตอนนี้ลดการใช้เซรั่มใช้แต่ครีม moisture แล้วก็ตัวที่ทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นนะคะ แล้วที่เหลือก็พอหน้าเราดีเราก็จะได้ไปแต่งหน้าได้ปกติ แล้วก็ทาแค่รองพื้นหรือถ้าหน้าผิวหน้าเราดีขึ้น มันก็ทำให้เราดูสดใสเนาะโอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย